ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับช่อง Hiroshi Exotic บ่อยก้านะครับกับช่วงรีวิวงูนั่นเองนะก็จากคลิปที่แล้วนะครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ผม รีวิวเจ้างูลายสอสวนหรืองูลายสอบ้านนะครับแต่ว่าผิดตัวนะครับเป็นเจ้าลายสอใหญ่ ซะงั้นนะครับก็เลยมาทำคลิปแก้ตอนแรกผมว่า จะทำเป็น2คลิปแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยผมลองไปอ่านแบบ งูมันต่างกันแต่ว่าลักษณะการเลี้ยงมันคล้ายกันนะครับผมก็เลยจะรวบเป็นคลิปเดียวกันเลยก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้งเจ้างูลายสอใหญ่แล้วก็เจ้างูลายสอบ้านกันเลยนะครับผมนะแล้วก็ที่ เห็นมันแปลกตาอย่างนี้ก็คือเรามีห้องงูแล้วนะครับผมนะแต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูทีหลังแล้วกันคลิปต่อไปนะครับผมนะ เราก็จะมาดูเจ้างูลายสอใหญ่ของเรากันก่อนนะครับผมนะ เฮ้ย โฟกัสนิดนึง อยู่ไหนนะ
Hello there.
นี่ก็จะเป็นเจ้าลายสอใหญ่ของผมที่ ในคลิปตอนแรกนะครับเข้าใจผิดว่าเป็นลายสอบ้านครับอันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมอีกรอบนะครับ ก็อุ้ยน้องก็ ค่อนข้างที่จะ ดื้อนะครับ แต่ว่าเริ่มชินแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาออกไปรีวิวข้างนอกกันชัดๆดีกว่านะครับ นะครับตรงหน้าเรานะครับก็จะเป็นเจ้าน้องงูลายสอใหญ่นะครับที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมนะก็มาเริ่มกันเลยนะก็งูลายสอใหญ่ใช่ไหมครับก็ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Chequeredkeelback นะครับ หรือแปลง่ายๆคือตารางหมากรุกซึ่งได้ชื่อนี้จากลายที่คล้ายตารางหมากรุกนะครับแต่ว่า ตัวนี้มันยังไม่โตเต็มที่ขนาดที่ว่าลายมันจะออกขนาดนั้นนะครับก็เป็นงูขนาดกลางที่ตัวอ้วนป้อมนะครับ แล้วก็เมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะมีความยาวประมาณ1เมตรนะครับผมนะ งูลายสอใหญ่เนี่ยเป็นงูที่ ไม่มีพิษนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นงูที่ไม่มีพิษเนี่ยก็เป็นงูที่ค่อนข้างจะมีความก้าวร้าวอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งถ้าโดนกัดเนี่ย ก็อาจจะแผลเวอะได้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันกัดแหลกอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่กัดแหลกเท่าอย่างที่ว่านะไม่กัดแหลกเท่าลายสอบ้านแต่ว่าก็ยังถืออยู่ในขั้นที่ว่าอันตรายอยู่พอสมควร นี่ก็จะเป็นพฤติกรรมการป้องกันตัวของเขาคือเขาจะเลื้อยด้วยความรวดเร็วนะครับเมื่อ มีศัตรูมาคุกคามเนี่ยเขาก็จะฉกกัดนะครับผมนะ นี่เลย ถึงแม้ว่าจะไม่ดุเท่าพวกงูลายสอบ้านนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงูที่ดุอยู่ดีนะครับแต่ว่าเจ้านี้มันเริ่มชินคนนิดนึงแล้วมันก็เลยไม่ค่อยจะ ฉกแบบกัดเต็มๆสักเท่าไหร่นะ อ่ะมาถึงเรื่องสีสันของเจ้านี่นะครับสีสันของเจ้านี่ก็จะมีน้อยกว่างูลายสอบ้านนะครับซึ่งจะมีพวกสีน้ำตาลแล้วก็พวกสีเขียวมะกอกนะครับซึ่งจะไม่ค่อยมีสีอื่นไปมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ของผมก็ เป็นน้ำตาลแก่นะครับ ส่วนถิ่นอาศัยของเจ้านี่นะครับผมนะถิ่นอาศัยของเจ้านี่เนี่ยก็จะพบได้ตามแหล่งน้ำนะครับแต่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำที่ค่อนข้างจะเป็นแหล่งน้ำ บนภูเขาสูงบนที่สูงนะครับจะไม่ค่อยอยู่ตามพวกทุ่งนาหรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่าจะอยู่ตามพวก ลำธารบนภูเขานะครับแม่น้ำในภูเขาซะมากกว่านะครับผมนะโอ้กัดอีกแล้ว
Nope.
อาหารนะครับอาหารที่เจ้านี่กินนะครับก็จะเป็นพวกหนูพวกปลาพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับซึ่งในที่เลี้ยงเราก็สามารถให้ตามนี้ได้เลยบางตัวก็ กินของตายได้ด้วยนะ ก็เป็น เรื่องดีอย่างหนึ่งเลยที่บางตัวมันกินของตายได้นะครับแต่อย่างของผมเนี่ยก็กินบ้างไม่กินบ้างนะครับ อุ้ยร่วงของผมมันกินบ้างไม่กินบ้างอ่ะ แล้วแต่อารมณ์นะครับ อ่ะต่อไปเราก็จะมาดูนะครับสิ่งที่ผมพลาดจากคลิปที่แล้วว่าการจำแนกนะครับอันนี้ไปศึกษามา อันนี้การจำแนกนะครับว่าจำแนกไงอันนี้จะจำแนกยากนิดนึงนะครับคือ เต๋านะครับเต๋าบริเวณข้างลายเต่าบริเวณข้างลำตัวเนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันยังไม่มีลายเต่านะครับซึ่งเราสามารถดูได้จากอีกที่หนึ่งก็คือลายใต้ท้องนั่นเองนะครับลายใต้ท้องเห็นไหมครับ ลายพาดดำนะครับจะไม่ สุด จะไม่มาสุดนะครับจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นลายสอสวนเนี่ยหรือลายสอบ้านเนี่ย มันจะพาดมาทั้งท้องเลยนะครับผมนะก็ต่อไปเราก็จะไปดูเจ้าลายสอสวนว่าเจ้าลายสอสวนหน้าตาเป็นยังไงคล้ายกับเจ้านี่มากแค่ไหนนะครับผมนะก็ไปเรื่อยเล่นไป น่าปล่อยไม่ได้ปล่อยทำเป็นเลื้อยโอเค นะครับนี่ก็จะเป็นเจ้างูลายสอสวนหรือลายสอบ้านนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีลักษณะที่คล้ายกับเจ้างูลายสอใหญ่เมื่อกี้เลยทำให้คลิปที่แล้วนี่ผมถึงขั้นสับสนไปเลยนะครับผมนะ ก็เราจะมาเข้าประวัติของเจ้านี่กันเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ งูลายสอสวนหรือลายสอบ้านนะครับในที่นี้ผมจะเรียกว่าลายสอบ้านแล้วกันลายสอบ้านนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ common keelback นะครับ ก็คล้ายกับเจ้า ลายสอใหญ่เลยก็คือจะเป็นงูที่มีลักษณะป้อมนะครับยาวประมาณ1เมตรเมื่อโตเต็มที่นะครับ ก็เป็นงูที่ ก็ดุนะครับผมนะแต่ว่าดุกว่านะครับดุกว่าเจ้าลายสอใหญ่มากนะครับเพราะคือเขาถ้าจับมานี่คือเขาพร้อมจะจับกัดเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อ่ะเดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูนะครับแล้วลองจับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะ อ่ะ นี่ครับ เมื่อจับ นี่เขาจะพุ่งฉกทันทีเลยเวลาถูกรบกวน นี้ ก็จะดุกว่าเจ้าลายสอใหญ่เมื่อกี้นะครับเพราะว่าลายสอใหญ่เมื่อกี้เนี่ยไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่ มาถึงเรื่องลักษณะสีของเจ้างูลายสอบ้านนะครับเจ้างูลายสอบ้านเนี่ยก็เป็นงูที่เขาจะมีสีที่เยอะพอสมควรเลยนะก็จะมีสีน้ำตาลสีเหลืองสีเทานะครับสีเขียวไปถึงสีแสดบางตัวนี่อาจจะถึงขั้นเป็นสีแดงกันเลยทีเดียวนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นี่ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ว่า จับมาตอนแรกอ่ะ คอมันเป็นสีเหลืองครับแต่ว่าช่วงนี้เขาเริ่มเข้าคาบแล้วก็สีมันจะมนๆหน่อยนะครับ เรื่องอาหารและเรื่องการดูแลนะครับก็คล้ายกับเจ้างูลายสอใหญ่เลย แค่ว่าข้อควรระวังเราก็ต้องระวังในเรื่องของการจับมากกว่าลายสอใหญ่นะครับเพราะว่าเขา มีเปอร์เซ็นต์ที่จะกัดสูงมากกว่าลายสอใหญ่นั่นเองนะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือด้วยความที่ว่าเจ้าลายสอบ้านเนี่ยมันเป็นงูที่ค่อนข้างจะถูกนะครับก็เลยมักถูกนำไปเป็นอาหารของงูตัวอื่นอยู่เสมอนะครับซึ่ง จากการที่ผมเห็นแล้วเนี่ยก็คือฟันมันค่อนข้างคมนะครับตอนที่ Hiroshi ให้ Hiroshi เนี่ย Hiroshi โดนกัดจนจมูกเลือดออกเลยนะครับก็คือเราก็ต้องดูด้วยว่างูที่ เราจะเอาไปให้กินเนี่ย คือ ผิวของงูของเราเนี่ยมันหนาแค่ไหนนะครับพอที่จะ รับ damage จากเจ้าฟันของลายสอได้หรือเปล่านะครับเพราะว่างูลายสอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงูที่ฟันคมไม่แพ้ พวกปีแก้วเลยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องพยาธินะครับเพราะว่าลายสอเนี่ยบางทีมันกินปลามากินกบมาซึ่งกินแมลงซึ่งมีพยาธิอยู่ในนั้นนะครับ ก็คือเราก็ต้องระวังเรื่องพยาธิด้วยนะครับก็แต่ถ้างูของเราอ่ะที่เป็นงูตัวที่กินอ่ะยังเป็นงูที่อ้วนๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องพยาธิก็เดี๋ยวก็ถ่ายพยาธิปีละครั้งเอานะครับ อ่ะมาถึงการเปรียบเทียบนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปของเจ้าลายสอใหญ่ใช่ไหมนี่เรามาดูลายสอบ้านกันนี่นะครับเห็นไหมลายใต้ท้อง จะให้ดูชัดๆนี่ลายใต้ท้องก็สีดำนะครับจะพาดอย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามันพาดไปกับท้องเลยนะครับเสมอไปกับท้องเลยไม่มีแบบว่า มา เล็กๆน้อยๆเหมือนเจ้าลายสอใหญ่นะครับผมนะนี่คือการเปรียบเทียบแต่ว่ากว่าจะเปรียบเทียบได้ก็ต้องจับมันขึ้นมานะก็ ต้องเสี่ยงกันหน่อยนะ อ่ะเราก็จะมาดูการจัดสถานที่เลี้ยงกันว่าผมจัดที่เลี้ยงยังไงนะครับผมนะก็การจัดที่เลี้ยงนะครับก็ รองพื้นเนี่ยแล้วแต่สะดวกว่าเราใช้อะไรนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องรองพื้นอยู่แล้วแล้วก็มีไฮบ็อกนิดหน่อยนะครับเพราะว่างูพวกเนี้ยเป็นงูขี้กลัวใช่ไหมเวลาสมมุติว่าเราไม่มีไฮบ็อกเนี่ยแล้วเราเปิดกล่องเนี่ยเขาอาจจะกระโดดออกมาได้นะครับผมนะแล้วก็นี่เลย ก็มีถ้วยน้ำที่ใหญ่พอที่เขาจะลงไปแช่นะครับเพราะว่าเขาเป็นงูที่อาศัยอยู่ตามน้ำแต่ว่าไม่ได้เป็นงูน้ำ 100% นะครับก็เรื่องกล่องผมแนะนำให้เป็นกล่องทรงสูงนะเพราะว่างูพันเนี้ยมันกระโจนตัวได้ใช่ไหมพอมันกระโจนตัวได้เนี่ยคือถ้าเป็นกล่องเตี้ยๆเนี่ยมันอาจจะกระโจนออกมาเลยก็ได้แต่อันนี้มันอาจจะยังติดขอบติดอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะตอนที่มันกระโจนออกจากกล่อง ครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้าลายสอใหญ่แล้วก็ลายสอบ้านทั้ง2ชนิดนะครับก็ขอโทษอีกครั้งนะครับที่ผม รีวิวผิดนะครับก็ทำให้มีข้อมูลที่ผิดพลาดลงในช่องซะได้นะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าผมรีวิวผิดอีกนะครับแล้วมีข้อผิดพลาดก็สามารถแย้งได้นะครับผมก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับก็วันนี้ผมกับเจ้าลายสอใหญ่แล้วก็ลายสอบ้านนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับมีความสุขในการเลี้ยงงูนะครับผมนะบ๊ายบาย